จุ๊บเลยกันเลย
เอ้ย จะเป็นสาย
ไป
เจ้าของวันเกิดก็เบิ่งมวยอยู่ ข้าเบิ่งแต่มวย เค้กมาน่ะ
ไม่เห็นเนาะ เสื้อไผ่มาแต่ไกล
เค้กเอามาแต่ในห้องน้ำพุ่นเด้อ จุดอยู่ในห้องน้ำมันล่มนะ ก็สิจุดติด
ถือ ถือ
มา
เย็นๆ เฮ้ย เป่าได้บ่ มันโดดได้ในเพลงนี่
โอ้ย เป่าเร็ว
เป่ารถ
เอา ขอบคุณทุกคนครับ ลำเรื่อย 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 ลำเรื่อย
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ครับ ขอบคุณทุกคนครับ คือเก่าแหละ
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่มะลิ
ม่วนๆ คือเก่า ม่วนๆ คือเก่า
มะลิมากินแล้ว
มา มานี่
เสียแล้ว เสียแล้ว
เอาแม่
บ่เห็น